เราจะไม่ยอม <laughs> เราจะไม่ยอม เราจะดึงตัวนี้นายมา เราก็จะดึงตัวนี้นายมา เอาตัวลิงก์ออกจากเกมเพื่อทำลาย กับ เอาตัวลิงก์หนึ่งตัวเพื่อเพิ่มพลัง ตามลิงก์ ลิงก์ละ 1,000 เป็นลิงก์3ก็ 3,000 ใครๆก็ใช้การของสามารถ พี่ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีวัตถุดิบ คราฟมันอ่ะ แต่ต้องเอามั่งแล้ว ยอมไม่ได้ ของเขามีเราต้องมีใช่ไหม เล่นคู่อะไรเท่ากัน อ๋ออันนี้ไว้ก่อนแม็กซี่ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะ ชื่อห้อง เขียนไว้รูมไอดี322625ยูมะมาแล้วเพก จะโชว์ เราก็ปาแม็กซี่ไปเลย เพราะเขาจะ summon ใช่ไหม summon มา รัวๆหรือเปล่า ได้จั่วอย่างเยอะ แต่ไม่เสียการนี้ได้จั่วอย่างเยอะน่าจะเยอะสมชื่อ โอ้ การ์ดเต็มไม้เต็มมือ รู้สึกโชคดี ยังไงก็ไม่รู้ การ์ดที่เราต้องใช้ในขึ้นมืออย่างไว เราปล่อยให้เขา รำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ เลดอายเราขึ้นมือมา3ใบแล้ว เอาออก1สิ่งที่ผมให้ผู้เล่นยูกิ deck meta ไม่ deck art card waifu น่ารักใช่ ฮะ <laughs> อะไรนะ number F 0 การ์ดบอร์ดฝั่งตรงข้ามเต็มมือเราไม่ต่ำกว่า10ใบ ขอดูก่อนจะรำอะไร มันยังไม่สุดอะดูแล้วอะ นั่นไง แล้วมันยังไม่สุด มันมีสุดอีกนี้ไหม มีสุดกว่านี้ไหม น่าจะสุดแล้วมั้ง ใช้กันเลยกัน ช่องนี้ห้ามลง สุดยัง สุดยัง ไม่สุด หยุดไม่อยู่ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ใบ ใช้ไปแล้ว ไม่ทันแล้วครับ ตัวใหญ่ ตอนนี้ เอาออก โอ้โห ถามจริง จั่วมากี่ใบแล้วเนี่ย ตัวแม่ง โอ้โห นี่แม่ง target ไอตัวนี้มัน target ได้ จะใช้อะไรก่อนดีเนี่ย หมอบช่องนี้ หมอบช่องนี้ ใช้นี้หนึ่ง ซึ่ง ดึงมา ลงตูน คิงดอม สิ่งที่ผมอยากเล่น มันใช้ได้เธอละกี่ครั้งไอตัวเนี้ย เธอละครั้งปะ มันใช้ได้เธอละครั้งไหม ไอเอฟเฟกต์ดูดการ์ดเนี่ย เธอละครั้ง เธอละครั้งใช่ไหม เธอละครั้งใช่ไหม เธอละครั้งโอเค เธอละครั้งก็โอเคอยู่ เอาไปเลย 6,000 เอาไปเลย 6,000 สองเว้ย ตามด้วยนี่ ดึง เรดอายขึ้นมือ ไม่ได้เข้าเด็ก เอฟเฟกต์เราใช้ไม่ได้ เอฟเฟกต์เราใช้ไม่ได้ เอื้อ เราจะไม่ยอม <laughs> เราจะไม่ยอม เราจะดึงตัวนี้นายมา เราก็จะดึงตัวนี้นายมา แล้วก็จะลงตัวนี้ ทำลายการ์ด นี้ก่อนเลย เราก็จะทำลายการ์ด นี้นาย แล้วเราก็จะ เรียก มาเลยงูดิน งูดินเอฟเฟกต์ทำงาน จากไลฟ์ไฟ 2,000 เรียก ฟินิก ลงมา เต็มบอร์ดมั่งละ เอฟเฟกต์ทำงาน ยิงออกไป ไม่ตายใช่ไหมเนี่ย ไม่ตายใช่ไหมไม่ตายแล้วก็ตีนายไปเลยกัน <laughs> ไม่ตายก็ตีไปเลย <laughs> ขอบคุณนะครับปุ๊บ เป็นการ์ตูนที่ โคตร powerful ถ้ามือแบบมือเต็มเนี่ยโคตร powerful <laughs> ขอบคุณนะครับ
The darkness take control.